ที่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
เอ้า
ว่านะ
มื้อนี้เราบ่ได้ไปโบสถ์เด้มื้อนี้มันบ่มีแม่นบ่
มันบ่มีบูด
อ๋อไม่เป็นไร เอางวดวันวันนี้วันนี้วันนี้เราไปที่อ่าอะไรศรีธาตุ เอาน้องลงเออไปหยังน่ะ
ไปหาเนื้อกินแม่
ไปแล่นไม้ยามมื้อเช้าติ <laughs> อันเขาว่าแม่ยายภาพคือว่าไปเป็นตัวตลกขึ้นเวทีแน่พะนะเจ้าเว้าตลกอันนั้นอันนี้ <laughs> ไปว่าให้เขาไปทั่วนะ
อืม
เขาก็เลยไปไปเป็นตลกซะพะนะ <laughs> โอ้ยเนาะก็เว้าอ่ะม่วนเว้าอันสวนเสเฮฮากับลูกกับเต้าไปซั่นล่ะเอาอันนี้แม่นหยังซั่นนี่ ฮะ
ไปร้านค้าไหมแม่
ปลาลูกคอก
ไปลูกคอกไปลูกคอกพากันไล่ไล่อาบน้ำอยู่
โอ้บ่ทันได้อาบน้ำติ อาบแล้วบ่ทันได้กินข้าวบ่ โอ้ไปไปไปลูกไป จ้า เมื่อคืนนี่เดินใหญ่ๆเต็มเดินบ่แม่
อืม
เดินใหญ่ๆเต็มเดินบ่นั่นื
อ ม
พูดอ่ะ เดินใหญ่ๆแหม
คนคักคนแน่เนาะ
คนหลายให้คนหลายหึ่น
สาวน้อยเนาะ
ไปบ้านใดเดี๋ยวนี้มันฮอตเนาะไปบ้านใดก็หลาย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 แฮง
อืม นี่เลยเพื่อนดังๆที่ได้อยู่กับเพื่อนไปโดนๆได้มีงานเฮ็ด
อืม สะอื้นสะอื้นสะอ่อนหลาย
มีงานเฮ็ดงานทำอาศัยพึ่งบุญบารมีคุณแม่บทสนุกไปกันตัว
อืม เอาฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะติ
จ้า
จักสิดัง เออช่วงกำลังดังก็ว่ากันไปเนาะ
จ้า
อืม
จ้าเอาเลย เอาเลยค่ะ
เอาแมงจีซ้อนบ่ขัวแมงซ้อนบ่
เอาแม่เอา
ตุ้ยมึงไปเอาขัวแมงซ้อนมาอยู่เทิงหลังหลังตู้เซฟแม่ เอาเอามาแบ่งเอาเครื่องนึงมื้อวานข่อย
อ้าปากเข้าไป
เออเอานี่ไป เอามาพี่เอามาพี่
เขาจะพิมพ์แล้วเขาไปเอ็กซเรย์ว่า
เออ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นั่นแม่ว่าสิกินแม่เลยลืมแม่เมื่อคืนนี่แม่
ที่ใจที่มัน เดี๋ยวมันปรุง
มื้อนี้ยังสิกินกับแจ่วบองหั่นล่ะฮอดยามอยากประมาณเที่ยง
มีแห้งหายามจำเจียวบวง
แต่ว่าก็
เผ็ดบ่
แต่ว่าสูตรของแม่นี่แซ่บกว่านี้อีก บองแซ่บกว่านี้อีก
มันสิมีสูตรหนึ่งเครื่องหลายๆเห็นไหมเครื่องมันที่จะ
ของแม่จักว่าเครื่องหลายหรือเครื่องน้อยแล้ว
หอมกินแบบหอมกินคาแบบนี้
คนละสูตรแต่ว่าของแม่บ่ใส่ข่า
กินคา
ใส่แต่กระเทียม
หอมกินคากินกระเทียม
อืม
นี่
กินไปกินไปกินไป
เป็น แสบท้อง แสบท้อง
ขัวแมงจีซ้อนอันนางอันอันนั้นขัวหมู่บ้านนี่บ่แม่นแม่ขัวเด้ อืม
ไม่หน่วยบ่
แม่แม่น้องแม่นางต้องนางต้องนางต้องขัว
ไม่หน่วย แต่ซิมยังบ่แซ่บ
เออ
ปรุงบ่แซ่บ
ฮะ
เอาปรุงบ่แซ่บ
มันบ่คือเฮาเฮ็ดเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดมันจั่งแซ่บ
ปรุงบ่แซ่บ
ต้องเฮ็ดได้กิน
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดมันบ่คือเราเฮ็ดเดะ เขาใส่เครื่องบ่คือเรา
ปาดโธ่
เอาไปเลย เอาไปเลย ส่วนเครื่อง
พูดผู้ไทยแท้
แต่ว่าฉันว่าได้กิน
เอา เอาแค่พอกินน่ะ เอาแค่พอกิน อืม
อิ่มล่ะ
อืม
อุ้ยซ่อนซ่อนหัวที่ซ่อนแหมบ่ได้กินง่ายๆเด้ขวดที่ซ่อนนี่
เอาไว้ข้างหลังนะ
เออ ๆ
กินบ่หนังเข้ม กินหนังเข้มบ่
แหม
แต่ว่าบ่แม่นแม่ครัวเดะ นาง
ผมมาอยู่
นางต้องคั่ว
ผมมาอยู่ผงนัวขึ้นหน่อย
อืม
รสชาติบ่แซ่บ
<chuckles> ผงนัวหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่แม่นเครื่อง มันบ่คือเราเฮ็ด
ต้องเป็นนายแม่หูเลย
อืม คนละสูตรกัน
ครับ
แซ่บอยู่แต่ว่าแซ่บคนละสูตรน่ะ
ครับ
แนว แนวมักเนาะ ขั่วหมู ขั่วแมงซอนเนาะ
ข้าวแกงเห็ดพอเนี่ยอันดับหนึ่งเลย
โอ๊ย ว่าสิได้กินแต่ปีกาย ปานนี้ทันได้กินอยู่
ก็บอกกินยังไงเขาสั่งมาให้แหละมันมาแล้วเขาไว้แล้ว
ยาม ยามใดล่ะ ยามใดล่ะ
ก็แม่ขึ้นกรุงเทพแล้วเขาจะเตรียมซื้อให้แม่
ไปกรุง ไปกรุงเทพจั่งสิได้กินแม่นบ่
กาดเท่านั้นตัวก็แม่ว่าอยู่ส่งไปใส่ล่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค
เตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวไปแกงอยู่หลังร้าน
เดี๋ยว
อีกไม่กี่วันนี่
ก็วันสองวันเอง
เออ วันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เออ
เอาละเดี๋ยวกินแกงเห็ดเพาะแล้วบัดนี้
ได้กินแกงเห็ดเผาะแล้ว
แล้วสั่งมาจะใช้ซื้ออะไรให้เขาซื้อมาเลย
เอา อืม
ลงไปว่าหอดสีผัด
เอาจักสามปุกเด้อ มันจั่งสิอิ่ม
ฮะ
สามปุก
ใช่
โคราช
มีค่ายแล้วโคราชก็ไม่ไกลนะ
แล้วเข้าไปหมอชิดด้วย
ใช่
แล้วก็
แล้วเราไปวัดบึงทองหลางทองไทยวัสดุสระบุรีเขาตะโลแล้วก็ปลวกแดง
อืม
ระยอง
โรงเรียนที่ผ่าน
แล้วเราก็วิ่งวิ่งลงมาบ้านนอกอีกแล้วมาเล่นสงกรานต์
โอ๊ย คราวเดียว
ก็เดียว
คราวเดียวก็ว่าคราวเดียวก็ว่าสงกรานต์แล้วเนาะ
บัดเดือน เจ้านายกับสิปีฤดูกาลแบบนี้อีกสองสามเดือนได้มาโดนได้
โอ๊ย ปิดก็บ่ทันโดนดอก ปิดก็คราวเดียวอีก เปิดอีกแล้ว ย้านบ่ได้เปิด
ห้อง <laughs>
ปิดคราวเดียวก็ได้เปิดอีกแล้ว
เบาหูอยู่ประมาณสักบกี่อาทิตย์แต่ทุกอย่างมาร่วมกันตัวกิ๊กๆอีกตัวเต็มโดมเลย
อืม แม่ใหญ่จอมเลาเป็นจั่งใด บ่ได้ถามข่าวเลาจักเทื่อ
แล้วแม่
แม่
หมู่บ้านมามาอยู่ตัว
มาไส
มานี่ล่ะ
เอ้า เลาคือบ่ไปเห็นข้อยหาข้อย
แม่บ่ทันมาติ
มาแต่ไส มาแต่พู้นน่ะ
แม่จะบ่ทันมา
เลามาตอนใด ประมาณ
มันบ่ายสามติแม่
อ๋อ โอ้ เลามาอยู่ติ
เพิ่นนั่นมาหาผมนี่ละเพิ่นนั่น
เป็นใดเลาอยู่ดีมีแรง เลาใช้หนี้หมดไปรถคันนั้น
เด็กๆก็ได้กันทุกคนเลยเสื้อ
ฮะ
บ่กล้าถามเพิ่นหรอก
<chuckles>
บ่กล้าถาม
เจ้าของบ้านแล้วคือใจดีนะแต่ว่าอาบน้ำได้ไม่ดีเนาะดีดี
อืม เออ
แม่ละบาเนียน
เลาก็
เพิ่นก็ถามหาแม่อยู่ต้องร้านนี่ก็ได้
เออ ยังว่าบ่ได้โทร
แม่อั่นเพิ่นพักผ่อนเด้ผมระวังสิ
อืม บ่ได้โทรคุยกันโดนแล้ว อืม
ลูกหลานแม่มันเนี่ยเจ๊มันยาดีเนาะ
ไสล่ะ
เนี่ยสู้ใจ <laughs> มาละมานี่
โอ๊ยสู้ใจ อาบน้ำบ่ลูก
ร่างหนาก็งามเนี่ย
อาบน้ำติ
ลูกหลาน
ไสล่ะ รถคันใด รถคันนี้ติ
เป็นไปตั้งแต่พอดีทั้งเป่า
อั่งเปาดาวเลิศติ ไปกับอั่งเปาดาวเลิศติ อ๋อ โอ้เขาสิไปหยังถ่าย เอ็ม วี บ่
น่าจะมันจบแบบบ่เท่บ่
จบแบบบ่เท่อืม
ถึงบอด วันที่สิบเจ็ดนี่เลย
แม่นอยู่เขาสิไปถ่าย เอ็ม วี
มาบ่เป็นหยังลูกนะ
แม่นหยังล่ะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดซุมทีมปลาลูกคอกไปนำกันจักหน่อยก็สิมีจักหน่อยก็สิมีทีมปลาซิวซั้นเดะบัดนี้
โอ้ย
มีทีมปลาลูกคอกแล้วก็สิมีทีมปลาซิวเดะบาด
แม่นพี่ฤดูกาลเนี่ยฮะหาของของของนึงเด้อ
ฮะ
ลงมีมินิมาร์ทเท่าตัวอยู่โดมอ่ะ
มินิมาร์ทบ่
ขายของอะไร
ขายของบ่
เอาไว้
อืม
แม่นเหรอ
ดีเด้เนาะ
สบู่อะไรพวกที่ฟันนั่นแหละ
เออๆๆๆแม่นๆแม่น
มันบ่ได้ไปทางไหนเอากันนั่นแหละล่ะเขา
มาสอบแม่นล่ะก็แม่นตัวแตะกอนแม่ก็เปิดมินิมาร์ทมาแม่นบ่
แม่นๆๆๆ แม่น
ก็เปิดจักรอบหนึ่งตัวพวก
เออไปแล้ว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 อัน
คั่วคั่ว
ครัวมีมีลิงกับหมูไปนำกัน <laughs>
บ่ใครเจอกันเนี่ย
เออบ่ค่อยถือกันยังว่า
เอากันเลยเด้อ
แต่ละมื้อนี่แต่ละมื้อเราไปหานี่จักว่าเถียงกันอิหยังลิงกับหมูบ่ถูกกันเดะหมูก็สิเฮ็ดกินต่างหากลิงก็สิเฮ็ดกินต่างหาก <laughs> โอ้ยเงินหลายพะนะ
แต่ว่าคันคันเราเขียนเราห้องได้พอแหลมจักว่าเป็นหยังร้อนห้องเลย
เอา
มันเป็นนิสัยของหล่อน
มันก็เด็กหน่อยพุ่นเนาะ
อืม
เพราะนั้นร้อนห้องกันผมจะตื่น
อ้าว
เอาไปสิง
อืม
กินข้าวกัน
แต่เช้าเกิน
เอาบ่เศร้าดอกเนาะ
ไปหาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อสบู่ซื้ออย่างนั้นเพราะ
ครับครับ
ผู้เคยกินแต่เช้าต่อไปเดี๋ยวสิเอามาขายเป็นเซเว่นเลยน้ำ
เอาจังซั่นเลยบ่แม่เนาะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มบ่
ครับผม
มักอิหยังเอาดาวนี่บ่ดาวนี้หอมหอม
เออหอมหอมเด้อได้หมดแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาขาย
ดาวดีดาวนั่นดาวโน่น
เอาเอารุ่นเอารุ่นน้อยเนาะรุ่นน้อยเอา
ท้องน้อยนั่น
เอาซองน้อยที่ซักเที่ยเดียวเที่ยเดียวนั่น
แอน
แม่นๆโอ๊ยข้อยลืมคิดพ้อเป็นเซเว่นเลยเด้ต่อไปเนี่ย
เปลี่ยนเป็นหกหลอดด้วยต่อไปนะหกหลอดน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดทางแล้ววันนี้
เปิดทางแล้วแม่
เอ้า ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะบาทสองบาทก็ตื้มกันก็ไคอยู่เดะล่ะ
อืมมาหลอด
อืม กำไรบาทสองบาทตื้มกันไป
ได้เดี๋ยวพ่อมาได้แม่
อืม
ใช่ให้ลูกให้หลานนั่นแหละ
ให้ลูกให้หลานสะบ่แม่นหยังเดะสะดวกสบายความสะดวกสบายบ่ได้ไปหาซื้อไกลยาก
เขาซักเขามันก็หอมได้เฮ้ามาย่างกายเนี่ยซื่อๆประมาณ
ใช่ เออให้มันสะดวกสบาย
ฤดูกาลผมผมเมื่อถ้าผมอยู่เป่าดวงนะ
ป๊าด
ที่ทางรถก็เปิดมินิมาร์ทนะ
โพดแท้วะ
ออกไม่ได้มาพร้อมเนี่ย
อืม
อืม
อยู่ไทยเสาดวงไหมพี่น้องเบิ่ง
โพดโพบักโมบักแตง
เมื่อไทยเพื่อนมีคนเบิ่งเขาสามคนอยู่มั้ง
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเจ็บตัวมื้อคืนนอนตีสามพี่น้องนอนตีสามข้อยข้อยเมื่อยข้อยนอนบ่หลับอีหลีนอนบ่หลับอะนอนบ่หลับแล้วมันร้อน
แม่ไปหยัง แต่พอผมเปิดประตูไปอ้าปากใส่เลย
มัน
ตอนตีสาม
อีหลี มันร้อนนี่มันร้อนแล้วมันมานอน
อ่อนแห้งแม่
มันมาฮ้อนตอน มันมานอนตอนดึก
แม่น
อืม
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องซื้ออันนั้นมาติดเครื่องเครื่องแอร์น่ะ
บ่บ่มันรกมันมันอั่ง
มันแคบเนาะ
มันแคบ
ลืมมาลดหน่อยลืมลืม
อืม รถคันน้อยใส่ สิมาใส่แอร์ เอาแอร์มาตั้งมันก็รกอีกล่ะ บ่มีหม้องวาง
ลืมเข้า